ผมชื่อนายประทูลมีสง่านะครับ คือรถคันนี้เป็น Skyline R32 นะครับ Modify เอาไว้ก็ค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ เวลาที่ทำได้นะครับ รวมทั้งหมดเลยนะครับ 11.00 นะครับ Modify เครื่องยนต์นะครับ ก็ รอบภายนอกก่อนนะครับ ก็ มีหัวฉีด อันนี้ 980 นะครับ มันเป็นของจุนนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เทอร์โบก็เป็น T51 51 ตัวเก่านะครับ ราคาค่อนข้างถูกแต่คุณภาพโอเคใช้ได้นะครับ ส่วน ภายในเครื่องยนต์นะครับ ก็มี cam เป็นของ SKS แล้วกันนะครับ SKS 272 คู่ครับ 4.8 นะฮะ ประเก็นนี่ก็เป็น 1.2 มิลนะฮะ แต่ลูกสูบนี่เป็นของจุนนะครับ ลูกสูบเป็นของจุนนะครับ ก็ modify CPU เป็นของจุนนะครับ ฮะแล้วก็คลัตช์เป็นคลัตช์ OS เกียร์เป็นเกียร์ standard นะครับ
Are you trying to wake me up?